ยุโรปเนี่ยมีเมืองเก่าแก่ประวัติศาสตร์พันปีเยอะแยะเต็มไปหมด ใครที่กลัวผีไม่อยากนอนโรงแรมธีมวินเทจมานอนที่นี่มา Andaz by Hyatt โรงแรมเนี้ยใหม่มาก เพิ่งเปิดได้แค่2-3ปีเอง interior สวยทุกจุดนอนคนเดียวก็ไม่ต้องกลัวผี even ในห้องนอนเพดานคือสูงสุดๆทำให้รู้สึกโล่งโปร่งสบาย น้ำเปล่าขอได้ไม่อั้นแล้วก็มีเครื่องทำกาแฟด้วย ในตู้เย็นก็ดื่มได้หมดทุกขวดห้องน้ำเล็กๆ แต่ว่าสวยอะให้ feel แบบมาดูบ้านตัวอย่าง สบู่แชมพูใช้ Byredo slipper ไม่ใช้อะเดี๋ยวเก็บไปใช้ที่บ้าน ใหม่ไม่ใหม่ก็ดูทุกอย่างยังขาวสะอาด เตียงคือแบบสบายมาก oh my god ปกติอยู่บ้านก็ fasting ไม่กินข้าวเช้านะ แต่มานอน Andaz อะไม่กินไม่ได้ป่ะบุฟเฟ่ไลน์คือเลิศที่นั่ง indoor ว่าน่ารักแล้วเจอ outdoor เข้าไปน่ารักกว่า และเมนู from the kitchen นึกว่าอยู่ร้าน brunch ให้นั่ง breakfast ถึง 11 โมงอะคิดดูดิ คิดดูดิว่าพวกกูนั่งกันถึงกี่โมง ก็ 11 โมงเต็ม max ไปเลย อร่อยทุกเมนูแล้วเสิร์ฟจริงจังเหมือนอยู่ร้าน brunch จริงๆอะเกลี้ยงทุกจาน skip มื้อเที่ยงไปเลยกินอีกทีตอนเย็น อิ่มแล้วก็มาเดินย่อยไม่ได้ออกไปไกลที่ไหนหรอกอยู่ในโรงแรมนี่แหละ จะบอกว่าประทับใจจิมที่นี่มากใช้ของดีทำให้รู้สึกว่าอยากออกกำลังกายโซนสปาก็มีอะไรให้เล่นเยอะดีแล้วก็มีห้อง relax ด้วย แล้วอีกจุดเช็คอินที่พลาดไม่ได้ก็คือบาร์เฮ้ยแอลเขาครบจบในที่เดียวไม่ต้องออกไป bar hopping ที่อื่นแล้วอะแล้ว location ที่เนี่ยคือที่สุด bus stop อยู่หน้าโรงแรมเลย แล้วทุกที่คืออยู่ใน walking distance ไม่ว่าจะร้านอาหารมิชลินหรือว่าโอทาวกลางเมือง ใกล้แหล่งช้อปปิ้งช็อปเสร็จก็กลับมาเก็บของที่โรงแรมดื่มน้ำชิลๆตกดึกก็กลับมานั่งสุนทรีที่ห้อง เออแล้วโซนล็อบบี้เขามีขายของแต่งบ้านด้วย ใครขนไหวเชิญซื้อเลย